แม่โทมัสพาชมสวนนะทุกคน สวนบ้านแม่โทมัส แม่โทมัสเข้าสวนนะทุกคน มากินข้าวกับลุงเต้มาทำงานกับกับลุงเต้ อันนี้ลุงเต้เนาะลุงเต้
อืม
เออลุงเต้ ทำงานที่สวนแม่โทมัส วันนี้เราพักพักกลางวันนะทุกคนกินข้าว ลุงเต้พาปลูกดอกไม้จัดสวนใหม่แม่โทมัส สวนแม่โทมัสเนาะกสิประมาณนี่ ลุงเต้ดูแลผู้อาวุโส ดูแลเบิ่งเป็นเห็ดเด้ คงบักเกลือเบิ่งเด้อทุกคนดูนะทุกคนนะ แม่โทรมาเข้าสวนจ้ะ มา มานั่งเล่นกับลุงเต้ทำงานเนาะปลูก จัดสวนใหม่เอาหญ้าออก แม่โทรมาก็ จะมานั่งกินข้าวกับลุงเต้ คนสวนบ้านแม่โทมัส ลุงนะทุกคนผู้อาวุโส ลงวิดีโอได้ลุง
อืม
เออลง YouTube <laughs> เดี๋ยวลุงเบิ่งเอาแต่หนูเปิดให้ลุงเบิ่งบ่ได้เด้อ
อืม
ลุงต้อง <laughs> เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์หลานเปิดให้เบิ่ง สาบัว
ใหญ่เป็นหนุ่มหรอบ่
ลูกไส้หนูบ่
อืม
ใหญ่แล้ว
อืม
ใหญ่แล้วจ้ะ แซ่บบ่ลุง
อืม
ตากินได้หลายเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อืม
อันนี้น่ะ นี่อย่างของเขาบูบ้านบ้านบ้านร้านค้าบ้านปันไอ้นุชเขาเฮ็ดขายหนูก็ซื้อมา กินข้าวกลางวันก็ลุงเต เอาแม่โทมัสกลับกล้องก่อนนะทุกคนก็จะประมาณนี้ทุกคนสวนบ้านแม่โทมัสวันนี้ลุงเต้ มาเอาหญ้าออก นะมันรกนะทุกคนนะ ทางนู้นริมคลอง มีคนตัดหญ้านะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสจะเดินไป มีคนตัดหญ้าแม่โทมัสทางนู้นนะ แต่อันนี้แม่โทมัสไม่เดินไปนะมันไกลนะทุกคนนะ จะเดินไปหรือขับมอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวดูก่อน พาไปดูศาลาริม ริมคลองเนาะลุงเนาะ ศาลาริมห้วยมีหูมีเหือแลนนั่นบ่ลุง
หลายหันวิวมันดี
เออวิวมันสวย
น่าสวยแล้ววิวมัน
วิวสวยบ่ลุงอยู่หันบอก
วิวนั่นแล้ว วิวมันสวยด้วย
บอกเพื่อนแน่ว่าวิวสวยบ่อยู่พุ่นน่ะ
อืม มันสวย
มันสวยเออ
น่าริมสวยจ้าด้วย
อ่าลุงเต้บอกว่าวิวสวย
มีหาดใต้มีน้ำพร้อม
อืมเดี๋ยวแม่โทมัสพาไปดูค่ะตอนนี้คนกำลังตัดหญ้าอยู่มันร้อนแม่โทมัสไม่เดินนะทุกคนวันนี้แม่โทมัสเดินหลายกิโลมาก เหนื่อยจะเป็นลมนะทุกคน แล้วแม่โทมัสขอตัวกินข้าวกับลุงเต้แป๊บหนึ่ง ก็ปลูกชะอมนะทุกคน จำเรียงเนาะ ปลูกเอ่อเพื่อนแม่โทมัสเนี่ย ปลูกไม่เป็นไรเราถ่ายวิดีโอนะเพื่อน เอาไว้ไปดูเป็นที่ระลึก เดี๋ยวมากันแล้วเราโทรหาเอาเบอร์โทรไว้ด้วย
ตอนเย็นลูกชายกลับมาจากเรียนก่อน
เหรอ
เดี๋ยวให้ มานี่
เราไม่เอาไม่เอาลงตามขอบอ๋อเอาลงตรงนั้นเลยเออใช่มันต้องอยู่ตามเขตเนาะแดนใช่แล้วล่ะ
เพราะว่าเวลาเราแต่งกิ่งมันจะได้หล่นไม่ลง
ป้าน้อยแกอยากให้ปลูกอย่างนี้อยู่
อ๋อ
อันนี้ เพื่อนแม่โทมัสจำเรียงเขาปลูก เนี่ยชะอมให้นะทุกคนป้าน้อยซื้อมา ว่าจะลง จะลงไว้ที่สวนนะทุกคนพอดีแกป่วยนะทุกคนนะอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ก็เลย เขามาตัดหญ้าเขาเลยปลูกให้ ปลูกให้ป้าน้อยอ่ะปลูกให้แม่โทมัสสงสารเนาะสงสารแม่จำเรียง สงสารมากเลยทำไว้เออ เนี่ยเดี๋ยวเธอก็เข้ามาสองเดือนทีนึงเนาะ
เออ
แล้วเราก็จะ ให้มาดูกับแฟนเธอน่ะ
เดี๋ยวลูกชายมาจากโรงเรียนก่อน
ไม่เดี๋ยวตัดอะไรเนี่ยก็โอ้โหแล้วล่ะเรียงเอ้ยทีนี้ก็จะไม่ยากแล้วล่ะเพราะว่านี่มันไม่ได้ตัดนาน ฮะ
สวยเลยถ้าถ้าเราแต่งกิ่งบงกิ่งไม้
อันนั้นข้อไก่นะทุกคนนะ
นั่นน่ะมันจะสวย
อ่า จ้ะอันนี้ตัดเริ่มสวยไหมจัดดอกไม้เริ่มเข้าที่ ดูลุงเต้ ทำงานกันนะคนงาน <laughs> ทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่มี อย่างเงี้ยเออปลูกไปเลยเออดีละ พี่ให้มาปลูกใช่ป่ะ
เออ ทีแรกแกว่าแกจะให้ไปลงตรงนู้นแหละแกบอกว่าเดี๋ยวเกิดฝนไม่ตกไม่มีคนรดน้ำให้แก
ดีละ เอาไว้ตรงนี้แหละใช่มันจะไอ้นี่
อืม เพราะตรงนี้มันก็
มันเข้าหน้าฝนแล้วเลี้ยงมันติดอยู่หรอกเพื่อน
ถ้าพูดถึงว่าทำไมไม่ตกตรงนี้ก็มีก๊อกน้ำไง
ใช่ใช่เดี๋ยวเธอเธอมาเธอมาดูให้แกก็แล้วกัน
เออเออ
ดูไว้ให้เราด้วยเพราะว่าเดี๋ยว กว่าเราจะกลับมาอีกอุ้ยอีกนานอยู่หรอกเธอสามเดือนเราก็ว่าจะมาเนี่ย
อืมอืม
สามเดือนหรือสี่เดือนนี้แล้วเราบุ๊กมา เพราะว่ามันมันไม่กักตัวแล้วไงมันมาง่ายแล้วเธอ
เออ นี่เหมือนที่แรกใช่ไหม
ว้ายทีแรกเขาไม่ให้เข้านะเธอ มีทุกอย่างนะทุกคนนะ ขนลุกอีกแล้วจำเรียงทำไมขนลุกไม่รู้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเย็นก็ลุกสู้สู้สู้ จะกลับเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลด้วยไปหาป้าน้อยเดี๋ยวไปแม่น้อยพาไปถ่ายทางนั้นนะทุกคนนะ ฮะ อืม ตัดหญ้าแล้วทุกคนเร่งให้เสร็จ เพราะสวนแม่โทมัสกว้างนะทุกคน กว้างอะนะ กว้าง มาเที่ยวหน้าก็สบายทุกคนสวนไม่รก เพราะมีคนตัดให้ คน นั่งตัด ดูศาลา กว้างนะทุกคนนะดัดแปลงเป็นบ้านได้นะทุกคน ศาลาแม่โทมัส ทำอย่างดีนะทุกคนนั่ง คล้ายๆกับบาร์นะทุกคนนั่งแล้วก็ดื่มกาแฟกลางสวนนะทุกคน ชมวิว เดี๋ยวทางด้านนั้นมีมีน้ำมีคลองนะอีกศาลาหนึ่งเดี๋ยวแม่โทมัสพาไปพอดีเขาตัดหญ้าเสร็จพอดีค่ะ ไปดูกับแม่โทมัส บรรยากาศร่มรื่นนะทุกคน เดี๋ยวมาเที่ยวหน้านี่สบายเลยนะทุกคนนะ แต่แม่โทมัสก็ไม่ไม่ดีใจเท่าไหร่นะเพราะพี่สาวป่วยนอนที่โรงพยาบาลน่ะ ยังไม่ฟื้นเลยค่ะทุกคนนะยังไม่ตื่นเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคนนะ สวนเขาก็ดูแลให้แม่โทมัสนะ ปลูกนู่นปลูกนี่พอแม่โทมัสกลับมาบ้านก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน เห็นสวน เห็นสวนแต่พี่สาวนอนโรงพยาบาลก็ยังไม่ไม่นี่นะทุกคนนะ อ่าถ้าแกออกจากโรงพยาบาลแกดีอะไรอย่างเงี้ยแม่โทมัสก็โอเค เสียงอะไรไป เสียงหลังคา โอเคนะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัส ไป เก็บภาพทางด้านนั้น ตัดแล้วก็ยังโอเคแต่ทางด้านนั้นแม่โทมัสจะให้เข้ามาสไลด์อีกนะทุกคนให้ติดน้ำไปเลย ลงไปอ่ะทุกคนนะ ไปเดินทางนู้นอีกไม่ไหวอ่ะทุกคนแม่โทมัสเหนื่อย เดิน เดินหลายกิโลวันหนึ่งน่ะ งานนะทางนั้นหลานล้างบ้านนะล้างล้างอีกที่หนึ่งนะทุกคน นะ บ้านพักตากอากาศอีกหลังหนึ่งหลานทำความสะอาดอยู่เดี๋ยวไปถ่าย